สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะวันที่สิบเก้ามื้อพายุมา มื้อนี้นะแต่ว่า พายุมาก็ไม่ได้ใช้ปัญหาเพราะว่าเปอ เพราะว่าท้องไม่ได้ไปกินทุกคน เบิ่งนะ ทางมาแต่งกะ กำลังลามครั้งนะ หาแบบฝนตกพายุมาแห้งลายมันก็ยุบลงหมดเลยครั้งแต่ทุกคนเลย ใครแต่แบบลมก็มีแห้งไปเลย ตอนนี้ก็เฮ้ออ้ายเพิ่นก็มีไปโรงเรียนซ้ำเพราะว่าพายุเฮาเด้ แล้วก็ ฝนตกแห้งไม่ได้ไปส่งเพิ่นอยู่โรงเรียนทุกคนเลยเอาน้องอยู่เหิน ส่วนเฮาก็สิพากันไปหา หน่อไม้ ไปหาหน่อไม้มาต้มกินทุกคนเลยไม่ได้กินหน่อไม้มาเป็น สองสามอาทิตย์เลย ไปหาหน่อไม้มาต้มก่อนอยู่เหินก็อยู่ไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้ไปกินเมียนปะดอก แต่แนวกินนี่ก็อยู่เหินอยู่ทุกคนเลยฝนตกแบบนี้นะ
เฮ้ย
ฮะ
นี่น่ะเป็นระยะอะไร
ฮัลโหล
แล้วไอ้ผ้า
ฮัลโหลเฮ้ย
น่าจะ
แม่น นี่เฮ้ยโมกนี่ถือในโมกนี่
นี่รักไฟจะล่มมันนะ
โอ้
ขึ้นเขื่อนเขา
เอ้าเฮ้ย ฉันลักไปผ้าล่มนี่ไผ่เฮ้ย
ได้แล้ว อ่ะเนื้อ
เพื่อนเฮามันตัดเองที่เฮ้ย
ตัดเอง
ไปยันไผ่ฮะแน่
เดี๋ยวมาตัดไปได้เหรอ อยู่นั่น ลมลมเมื่อคืนนี้ดิ
อ่า อย่าว่าลมเมื่อคืนฝนตกมา เป็นทิศเลยทุกคนเลยท่านี่แห้งลมแห้งเพราะยันดินดินน่ะมันล่ม เพราะว่าเขาเจ้าจกออกเบิดอยู่ในข้างๆของมันนะตัวทมนะเขาเจ้าจกออกดินนะเบิดเลย
ไปย่างไปถึงทางเลย
ฮะ นี่อย่างขึ้นชึงนี่
เออสาย
ชึงนี่ละห้าอยู่นี่ เราไปนั่นแล้วพอห้าเต็มกระตาแล้วพอ ห้าพอได้กินทุกคนเลยมื้อนี้ไม่ได้ห้าเอ็นไม่ดองเลย ห้าพอได้เต็มกระตาแล้วพอมื้อนี้นะ
ไม่ได้ไปกินนะคนเด้อ
ไม่พอกิน
สบายดีเด้อ ไม่ได้ไปกินก็เลย ไปหาหน่อไม้
หาน้อยมาต้มกินเนาะ
พายุเฮา เมื่อวานนี่กับมื้อนี้แหละ มันเฮาแบบ ตรงเลยนะครับบ้านบ่าวผู้ไทยนะพังเบิ้งมันน้ำสิโทมบ่
มือมือคืนนี่แห้งๆเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนนี้ตกลิ้นเบิดคืนเลย
แม่น เดี๋ยวนี้น้ำเสนั่น ไก่
เยอะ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 อันนั่นแหละไกลพังเลยเนาะเยอะยอดบ้านเลย
อยู่โทมเลย เครื่องพังนะ ไก่นะมันแบบมันจะค้อนแหละแต่คนเพราะว่าต้องอี ตอนแรกได้มื้อเช้าเรียบร้อย
โทม <laughs> โทมแน่นอน ตอนนี้ก็พ่นกันยังกระหน่ำลงมาอยู่เลย หาใครแต่ว่าลมมันมีแหงเฮาไปก็มีมีย่านไปเลยถ้าสมมติลมแหงสาวไทยก็มีกล้าไปไปเลยย่านก็ไปก็ต่อหักนะแต่อันนี้มันก็มีแหงไปเลยโซล่าก็จะมีแต่พ่น พ่นตกน้ำนำลงมาอยู่
โอ้ย ยากเลย
เออ เพิ่นเข้าไปอยู่คือละ
คือเพื่อนเธอว่ะเธอเกิด
ฮะ
คือเธอเกิด
ใครละมันโน้มไปเบิ่งคุณ
มันนึกว่ามันนึกว่าทาง
มันมีโน้มมาเบิ่งพี่ โน้มโน้มมาพี่กับมีอันนั้นดอก
มันนึกว่าทาง
มีหอดเถินเขาดอกนะ
เขาคือมีหมาแปะเลย เขาท้า
ปือผลผลนี่พายุเฮาเพื่อคารามาแป่งวิทย์พายุเพื่อเขาจังมา
เขาท้าให้มันล้มก้อนบัดจังหวะไป
เออแนวมันเอ้ย
ประมาณนั่นนี่ก็นั่งคืน
มีเขาว่ามันฮักกันเนิงเขาว่ามันมีแม่นดอกเนิงแต่เมื่อวาน
เช้านี่นะไม่เช้า
เนาะ ฮักกันเนิงเมื่อเช้านี่ไปจักเขาว่า ไปทุกคน ชอบหลายยี่ห้าแต่เต็มกระตาเต็มกระตาแล้วก็พอห้าเอามาต้มหม้อหนึ่งนะ ต้มหม้อหนึ่งก็กินกันเลยได้สามสี่มื้อพุ่นเลย ไม่ได้เปิดกินทุกคนเลย ใจกินเปอร์ คนตกก็อยู่ไม่ได้แหละไม่ได้แนวกิน โอ้คนนี่ ลิ้นเลย หน่อไม้ฮักเอาฮักเอาแล้วบัดนี้ ตัวดงเป็นปลายนี่นะนี่ แซ่บดงเป็นปลายนี่ เอาไปต้ม โอ้อยู่โกง หน่อไม้ขึ้นลาย ค่ะหน่อไม้มื้อนี้ก็เยอะพร้าวๆแน่ เยอะเข้ามานี่บ่ โอ้เบิ่ง หน่อไม้เชื่อไม่เยอะว้าวเลยหน่อไม้ นี่ เข้ามาก่อนหน่อไม้มืดคักอะไร นี่ทุกคนหน่อไม้เขา หาแป๊บเดียวก็เต็มกระตาแต่ว่าสุดนี้นะพาเอาทุกคนหักเอาหักเอาไม่ได้ซ่อมเลย ไปเอามือซ่อมอยู่เหินพุ่นแล้วเพราะว่าฝนตกแน่ป่าเด็กน้อย ซองโต อยู่แต่ซองเขา เลยเผาหาแล้วก็เผามือ พอแล้วเต็มกระตาเลย ข้าวต้มก็ได้ประมาณ หม้อหนึ่ง พอได้ต้มจ้ำแจ่วกินนะนะ มันจะขึ้นเหวไปเลย หาสุดหน้าก็ไม่เยอะได้ละคันหาสุดหน้าก็ มันขึ้นเหวเบิด มืดเบิดพอ ไม่ได้ยินไม่ได้เห็นแสงเดินแสงตะเวนเลย มืดตื้อๆตอนนี้ก็มาหอดเหินเลย อ๋อ เมืองจาก ทั้งลมทั้งฝน ปืนไผ่คนพาเฮาเตะไปเลย น้ำท่วมแล้ว โสดหม้อเลยหน่อไม้ แต่กี้ทุกคนทางลมทางคน สาวไทยนะ เฮินไผ่มันเปะไปเลยทุกคนยีดังไผ่เยอะต้มอันนี้ก็ไม่ได้ก็เลยไปเอาแผ่มาค้าง แล้วก็ ตัดกระเป๋ามาตันทุกคนเลยหลม พ้นแห้งค่ะนะทั้งพ้นทั้งหลมเมื่อกี้มันพาเข้ามาเปะเบิดชาวไทยก็เลยตัดเอากระเป๋ามาค้าง อันนี้ก็เอาแผ่มาค้างนี่ หลมมันเข้ามา ทั้งลมทั้งพ้นเปะหมดอยู่นี่นะ ดังไผ่ต้มน้ำไม้ก็จะมีจะคู่ แข้งพ้นเอ็ดทุกคนเลยแข้งพ้นห้าอันแผ่ห้าเปิ้มาครั้งมีเฮืออัน พ้นมันผ่าเฮาอะนะ จนสั่นหนาวจนหนาว ไปหาอาบน้ำมาแล้วก็ ชี้ไข่แน่พ้นกะ ตกตกยายาตกตกยายาแต่ว่ามันไม่ยาทุกคนมันพลอยนะ อันนี้ก็เป็นบ่อนนอนลูกชายแต่ก็นอนไม่ได้เลยทุกคนเลยเพราะว่าเปะมาเลย ฮะลังกะซีมันสอด มันโหโหแหงก็เรียรอ จนนอนไม่ได้เลยทุกคนเลยมันเปะแหง อันนี้ก็บ่อนตาเครื่องลูกชายพอกำลังตากมันไม่ได้เขาบ่อนยีตาเครื่อง พายุเฮา เช้าไทยไปทอดทิ่มแล้วเดี๋ยวนี้แต่เช้ามานี่ก็เต็มเลยกระติกอันนี้นะ เพราะว่ามืดมืด มันตกมืดมือมืดคืนเลยทุกคนเลยมื้อนี้ก็มืดมือมันตกนะเมื่อคืนนี้มันตกมืดคืนเต็มอ่าซองกระติกน้ำซีอันนี้นะเต็ม เปะไปเลยพูดตอนพูด นอนไม่ได้เลย นี่เราไม่เฮากับใบแล้วนะทุกคน แต่ก็เย็นซ่าก่อนมัน จะกินบ่อ้าว สร้างมันเป็นเส้นตอนน้อย สี่หกห่อทุกคนเลย ได้หกห่อ ห่อน้อยห่อเปิด เต็มเลย พอดีข้ามทุกคนได้เคยกินแล้ว หน่อไม้เขาก็ต้มจืดแล้วแหละ จกหน่อไม้ก่อน คนกะหลิบบ่มีท่าทีจะหยุดเลยทุกคนเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน หม้อหน่อไม้ มื้อนี้เมนูหน่อไม้มื้อนี้
อาหารสัตว์ป่า
<laughs> อาหารสัตว์ป่า เหมาะกับเหมาะกับการฝนตกเหมาะกับฝนตกว่ะ หม้อหน่อไม้เขาก็สุกเลย ได้มาเตียวรอผมนะ
เหนื่อยเด้
ยังฮ้อนอยู่ อืม หน่อไม้ติดแก้ม
เขาก็ฮ้อน
<laughs>
ไม่ก็ฮ้อน
แล้วแต่แนวฮ้อน
แบบ ตกนี่ตัวแจ้งผมบาน
คืนนี้ดูแดง ห้องบานไปทำ